สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้พามาดูคันนี้นะครับคันนี้ลูกค้าจากอำเภอกุลังนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ลูกค้าท่านนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ต้องการเครื่องใหม่นะครับ อันนี้ร้อย หนึ่งหนึ่งห้านะครับ ก็คือเครื่องขนาด สิบห้าจุดห้า แรงนะครับสตาร์ทกุญแจนะครับ โครงเกียร์เป็นของบิ๊กกิวนะครับ ล้อหลังขอบ สิบหกนะครับล้อหน้าขอบสิบสี่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปลองไถดูนะครับหลังจาก ถ้าทดลองเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยถ้าไม่มีอะไรก็ เดี๋ยวจะส่งงานนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็มีนะครับคันนี้นะครับเข้าร่องอ้อยนะครับ ตัวนี้ยังยังไม่ได้ทดลองนะครับ ยังไม่ได้ทดลอง เล็กนะครับเล็กแคบนะครับ เล็กแคบเตี้ยนะครับ ล้อหลังเป็นขอบสิบสองนะครับล้อหน้าเป็นขอบสิบนะครับล้อหลังเป็นยางบางแอลแท้นะครับ ยางบางแอลแท้เลยนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นยางรอดอกนะครับ ก็ นะครับจากพื้นนะครับ คันนี้เป็นโครงเกียร์ทะเลทองนะครับโครงเกียร์ทะเลทอง ถือว่าโครงเกียร์ทะเลทองช้าครับช้ามากนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ แต่ก็น่าจะเหมาะสำหรับถ้าติดตั้งโรตารี่นะครับเพราะว่าวิ่งช้านะครับ ตอนนี้ความกว้างอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดเซนนะครับล้อหลังนะครับ แต่ล้อหน้าอยู่ที่เจ็ดสิบสี่เซนนะครับ แล้วก็มีงานอีก สองสามคันนะครับตรงนู้นนะครับ คันซ้ายนี่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แซด ทีนะครับ คันขวานี่เป็นร่องอ้อยนะครับ แต่ว่าเป็นโครงสยาม สามเกียร์นะครับ นี่เป็นล้อหน้านะครับของคันทำไถนานะครับ แล้วก็ตัวนี้โรตารี่นะครับ โรตารี่กำลังทำอยู่นะครับ นี่โครงโรตารี่ ของคันนี้นะครับโรตารี่ คันนี้จากอำเภอสีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่น ก็รอประกอบคานหน้านะครับ คันนี้ก็มีโรตารี่นะครับ ความกว้างอยู่ที่ไม่เกินแปดสิบเซนนะครับ อันนี้จากกาฬสินธุ์นะครับอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ <coughs> เข้าร่องอ้อยนะครับ คันนี้จะเป็นยาง สี่ห้าศูนย์ขอบสิบเก้านะครับ แตกต่างจากคันทะเลทองเมื่อกี้นะครับ ก็คือหน้ายางมันจะแคบหน่อยนะครับหน้ายางอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ ก็คือสิบเซนนะครับ แต่คันนั้นหน้ายางสิบห้าเซนนะครับ อันนี้ก็แคบได้อีกนะครับ โครงสยามนะครับ มันปรับได้ สามเกียร์มันปรับได้นะครับ แคบได้อีก ก็เดี๋ยวไปดูคันข้างหน้าเมื่อกี้นะครับอำเภอกุลัง เดี๋ยวไปทดลองไถดูก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าโอเคก็เดี๋ยวส่งลูกค้านะครับผม